สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะจากสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่นะครับวันนี้ ผู้โชคดีนะครับ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
บางกอกน้อยครับ
คุณชื่ออะไร
ผมมาตินครับเป็นนักเรียนฝึกหัดของอาจารย์ใหญ่ครับวันนี้ก็อาจารย์ใหญ่ได้รับ มอบผ้าคลุมครับตัดผมให้ผมแล้วก็มีชุดมีดโกน
ไม่ใช่ได้รับไม่ใช่ได้รับ รับมอบ
รับมอบครับ
ทางอาจารย์ใหญ่ ได้รับการสนับสนุนนะครับผ้าคลุมซอย ผ้าคลุมตัดผมอะ จากบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะ มอบผ้าคลุมซอยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เขาอะไรที่เขา ใจเอ๋ <laughs> ที่เขา มอบให้นะเป็นผ้ารุ่นใหม่ที่มีความลื่นมีความหนานะครับแล้วก็มีสีเขียวนะครับแถบสีเขียววงรีนะครับใหญ่ๆแล้วก็เล็กๆนะมี3ระดับแล้วก็มีสีเงินนะครับ ทำให้อะไรทำให้มันสวยแล้วก็ดูช่างใหญ่ให้เป็นผ้าคลุมซอยรักโลกนะเพราะอะไรมันมีสีเขียวด้วยไงนะครับแล้วก็ ใบมีดโกนก็ให้ไปห้ากล่องนะ ช่างใหญ่ก็ได้รับการสนับสนุนจาก บริษัททวินเวิลด์เนี่ยมานี่เข้าปีที่3ที่4แล้ว นะครับผู้บริหารก็ เล็งเห็นความสำคัญของช่างตัดผมนะครับ ก็ มอบให้กับอาจารย์ทั่วประเทศนะ ให้กับอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่เป็นเจ้าของสถาบันเป็นช่างที่ มีความน่าเชื่อถือนะครับ
ครับ
บริษัทเขาจะให้ช่างใหญ่ได้รับทุกเดือนเดือนละผืนนะ บางเดือนก็อาจจะหลายผืนนะครับช่างใหญ่เอามามอบให้นักเรียนช่างนะครับในสถาบัน และจิตอาสาที่มาขอร่วม ออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับ ช่างที่ได้รับไปล่าสุดล็อตล่าสุดจะมีช่าง วันนะครับ ราชบุรณะ แล้วก็มีช่างเจแจ้งวัฒนะแล้วก็มีช่างปกิจหรือว่าช่างบัณฑิตหัวลำโพงนะ ช่างใหญ่ก็เก็บไว้ใช้ผืนสองผืนนอกนั้นแจกให้หมดเลยเพราะอะไร ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้ใบมีดโกน Dorco ใบมีดที่มีคุณภาพนะครับนำเข้าจากเวียดนามเกาหลีแล้วก็ผ้าคลุมซอยที่ สวย มีเงินสดซื้อไม่ได้นะ
อืม
ต้องได้รับแจกจากบริษัทเท่านั้นนะครับช่างใหญ่ตั้งชื่อว่าผ้าทำความดี ถ้าจะได้จากมือช่างใหญ่ไปคุณต้องไปตัดผมออกหน่วยตัดผมฟรีให้ชาวบ้านก่อน สำหรับจิตอาสานะครับที่มาขอร่วมออกหน่วย ต้องตัดผมนะครับ2 ครั้งถึง10 ครั้งนะ ช่างใหญ่ถึงจะให้นะ แล้วก็ต้องมีของด้วยนะถึงจะให้นะครับไม่ใช่ว่ามาตัดครั้งเดียวแล้วอยากจะได้ผ้าคลุมซอยนะครับ มันต้องมีเงื่อนไขกันหน่อยนะครับต้องทำความดีกันเยอะๆหน่อยนะครับให้ชาวบ้านได้ประโยชน์นะครับก็ ขออวยพรนะครับให้ช่าง เป็นนึกถึงช่างโจอี้
มาตินครับ
โจอี้เมื่อไหร่มันจะมาเรียนในอีก 2-3 วัน นะช่างมาตินบางกอกน้อยนะ แต่ว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าช่างมาตินฝั่งธนบุรี ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่ มาเรียนกับอาจารย์ใหญ่เป็นยังไงบ้างเอาความจริงครับ
ก็ เป็นการเรียนการสอนที่เป็นตัวต่อตัวครับก็จะทำให้การใช้เครื่องมือต่างๆในการทำผมเนี่ยครับทำให้เข้าใจมันได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้ ใช้เครื่องมือได้เป็นหลายๆอย่างมากขึ้นครับเช่นแบตเตอเลี่ยนอย่างเงี้ยครับเทคนิคของอาจารย์แกจะมีค่อนข้างเยอะแบตเตอเลี่ยนกรรไกรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถมา ฝึกวิชาให้อาจารย์สอนเราได้ครับเกี่ยวกับการทำท่าต่างๆอะไรเงี้ยครับเพื่อให้จบงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สวยขึ้นครับ
มีพื้นฐานจากโรงเรียนอื่นมาแล้ว
ครับ
จากสถาบันอื่นมาแล้ว2 เดือนนะ
ใช่ครับ
ช่าง มาตินนะแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมนะครับกับอาจารย์ใหญ่อีก15 วันนะครับ
ครับ
ก็ ขอให้ตั้งใจนะแล้วก็
ครับ
จำให้แม่นและที่สำคัญบริหารเวลาให้ได้นะ เพราะอะไร1 วันอ่ะเราเรียนกันวางแผนเรียนกัน6 ชั่วโมง เราต้องเรียนอะไร เรียนขึ้นทรงด้วยหวีขึ้นทรงด้วยรองฟันตัดซอยด้วยกรรไกร
ครับ
โกนหนวดโกนเคราด้วยใบมีดโกน
ครับ
การขอบกันจรด้วย trimmer ตัวกันขอบตัวเล็กไหนจะฝึกไดผมอีกอ่ะไหนจะฝึกการ
อืม
ออกหน่วยอีกไหนจะฝึก การ รับลูกค้าอีกใช่ไหม ในเวลาอันน้อยนิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะ เราอะไรเราก็อย่านอนตื่นสายแล้วก็ให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับถ้านอนไม่หลับก็ออกไปวิ่งให้หมามันเห่าก็ได้ เหนื่อยเหนื่อยก็เดี๋ยวก็หลับเองนะครับ
ครับ
ก็เล่นมือถือให้มันน้อยลงแล้วก็กินให้น้อยลงเลยลืมออกกำลังกายนะเป็นช่างตัดผม ถ้าเราไม่ออกกำลังกายนะ น้ำหนักมันจะเยอะแล้วมันจะปวดขาเหมือนช่างใหญ่นะช่างใหญ่ ปวดขานะมันเป็นการเป็นน้ำหนักกดทับ
อืม
ทำให้มันเป็นรองช้ำนะช่างใหญ่ก็ไม่รู้โรคนี้โรคที่ หาสาเหตุไม่เจอในแรกๆตอนนี้ช่างใหญ่ก็เริ่มจะตั้งหลักได้แล้ว
ครับ
นะครับก็ขอให้ ช่างมาตินบางกอกน้อยตัดผมเก่งวันเก่งคืน พนมมือ
ครับ
เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ประกอบการเจริญรุ่งเรือง
ของครับ
นะครับ ครูบาอาจารย์ให้พรนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ให้พรเราก็ต้องยกมือรับ ก็ขอสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จ
สาธุ ขอให้สำเร็จครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดไป แล้วก็วันเสาร์หน้านะถ้ามีบุญวาสนา เธอก็เข้าไปไหว้ ขอพรกับหลวงพ่อสายลุง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหนองใหญ่นะอยู่ซอย อยู่ถนนสุขาภิบาล5ซอย94นะตรงข้ามตลาดสดยิ่ง ตลาดสดวงศกร เขตสายใหม่กทมนะเลยสำนักงานเขตไปประมาณสัก5
อ๋อ
กิโล6 กิโลนี่แหละ นะปักหมุดไปก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ช่างมาตินชอบตื่นสายนะช่างใหญ่อาจจะให้มารับอาจารย์ใหญ่ที่บ้านก็ได้ มีหลายคนแล้วนะที่ขับรถมานะครับชอบมาสาย บางทีอาจารย์ใหญ่ก็ นะครับดัดนิสัยให้มารับอาจารย์บ้าง
อืม
เพราะอะไร จะได้อะไรจะได้
ตื่นเช้าครับ
ตื่นเช้า นะ
ครับ
ก็วางแผนให้ช่างมาตินตัด30หัวนะ ตอนนี้ตัดที่ร้านกี่หัวแล้ว
สี่สามสี่หัวครับ
แล้วตัดได้คะแนน 100% ดีใจไหมคนนี้
ก็ดีใจครับก็ฝีมือก็ค่อนข้างจะก้าวกระโดดขึ้นมาครับในระยะเวลาเรียน3-4 วัน
พูดตามตรงเลยเรายังเรียนเบสิกกันไม่จบเลย
ครับ
เราตัดแต่ลองทรงต่ำด้วยขึ้นทรงด้วยหวี <laughs> ยังไม่ได้ซอยกันกงกันไกลเลยยังไม่ได้ก็แต่ว่าช่างมาตินก็หัวไวนะแต่ก็นึกถึงช่างนิวนะ
ครับ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนี่ไม่เห็นหน้าเลย
<laughs>
นะก็ให้เท่าดูคลิปนี้นะให้รีบมาเรียนให้จบนะ
ครับมาเรียนด้วยกันครับ
ไม่รับฝากนานนะเพราะอะไร มันจะไม่มีเวลา
อืม
ถ้าเราได้ทำงานแล้วเนี่ยเวลาเรียนก็น้อย แต่เวลาเรียนเนี่ยบางทีก็ขี้เกียจจะเรียนมาสายก็ นู่นนี่นั่น พอมาเรียนก็ง่วงเหงาหานอน ช่างแพรวอีกคนนึงนะ ให้รีบมานะอยู่สมุทรปราการนะเปิดร้านบะหมี่ให้แม่ด้วย นะถ้าเจอคลิปนี้ก็ให้รีบมาเรียนนะใกล้จะจบแล้วช่างแพรวเรียนเบสิกจน ป่นหมดแล้ว
ปนหมดแล้วลืมหมดแล้ว
เพราะก็ยังไม่ลืมแพรวมันหัวดีแต่ชอบกินเบียร์ด้วยเรียนด้วยนะแล้วก็มาจากอีกโรงเรียนหนึ่ง
อ๋อ
นะ
อืม
เอาปิดรายการให้อาจารย์ใหญ่หน่อย
ครับก็ขอฝากสถาบันอาจารย์ใหญ่นะครับรับสอนตัดผมแล้วก็ ตัดสะซอยเซ็ตโดยช่างอาจารย์โดยอาจารย์ใหญ่นะครับ ก็สามารถจองคิวกับพี่อุได้เลยครับ
0819856234 และ 0625483999 นะ
ครับ
ก็ฝากข้อคิดไว้นิดนึงว่าการเรียนตัดผมชายผมหญิงนะ ศึกษาอาจารย์สืบประวัติให้ดีๆก่อน นะครับแล้วก็ศึกษาว่าเขาเรียนอะไรบ้างเขาเรียนตัดผมชายหรือผมหญิงแล้วก็เขารับผิดชอบหรือเปล่านะฝากข้อคิด ให้เยอะๆนะศึกษาให้ดีๆก่อนนะเพราะอะไร ถ้าเจออาจารย์ที่ไม่มีประสบการณ์สอนหรือ ประสบการณ์สอนน้อย
ครับ
หรือไม่มีประสบการณ์สอนเลย มันพากันลงน้ำลงทะเลเละเทะหมดเลย นะโดยเฉพาะ อาจารย์ที่จะ เปิดตัวขึ้นมาสอนนักเรียนช่างนะขอให้รับผิดชอบลูกศิษย์นะเพราะลูกศิษย์เขาก็ ไม่อยากไปมีเรื่องไม่อยากจะไปฟ้องร้อง นะครับเพราะอะไร เสียเงินไปแล้ว 2-3 หมื่น มันไม่ได้ตัดหัวจริงแล้วเสียใจไหม
<laughs> ถ้าสมมติว่าไม่ได้แต่ก็เสียใจครับ
เสียใจแล้วอย่างมันตัดผมไม่ได้
อืม
มันต้องตัดเบสิกมันต้องตัดหัวตุ๊กตายางซ้อมให้เข้าใจแล้วก็ตัดหัวคนจริง นะครับก็คือทำให้มันครบองค์ประกอบของการ เรียนตัดผมนะเนี่ยหัวเนี่ยเก้าอี้เนี่ย barber เนี่ย สอนตัดผมก็ต้องมีเก้าอี้ barber นี่มีเก้าอี้ barber มีกระจก มีอะไรมีการโกนหนวดโกนเครา นะครับมันให้มันสมจริงเลย นะครับมันถึงจะทำงานได้นะโอเควันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
ไปก่อนนะครับก็วันนี้มอบเลยสวยๆ
ครับไว้เจอกัน ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณครับ สวยๆลาไปก่อนบ๊ายบาย
ไว้เจอกัน